เราแนะนำก็คือ2หรือ3บ่อ นะครับ2หรือ3สระนะครับ2หรือ3สระ
อาจารย์ครับผม
ครับ
ขอถามได้ไหมครับ
ครับได้
คือหลักการของชั้นดินเนี่ยหมายถึงว่าดินในประเทศ หรือหลักการทั่วไปของดินเนี่ยเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
หลักการ โดยคร่าวๆโดยทั่วไปจะประมาณนี้
คือมันจะมีชั้นหนึ่งสองสาม
ใช่ครับก็คือเราจะใช้คำว่าดินอ่อนดินเหนียวแล้วก็ดินหินอุ้มน้ำหรือว่า
คือไม่ได้หมายความว่าอีสานมีเหนือไม่มีใต้ไม่มี
คือถ้า
แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนี้โดยรวม
หลักการกว้างๆนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นทางภาคกลางนี่จะเหนียวเหนียวจะหนาหน่อย
อ๋อ อืมครับครับ
ไม่มีชั้นทราย
ครับครับ
คือจะเจอเหนียวลงมาเลยแต่ว่าโดยชั้นดินพวกนี้แต่ละพื้นที่มันก็จะไกลเพราะนั้น ในแต่ละพื้นที่เนี่ยถ้ามันเป็นโซนของแต่ละที่มันก็จะไม่เหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นของอีสานเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเป็นของทางเหนือ บางพื้นที่ไม่มีดินเหนียวฮะ จากชั้นดินปุ๊บเจอก้อนหินเลย
อืม
เจอชั้นหินเลยแต่ทีนี้หลักการก็คือว่าพอถึงชั้นหินเราก็พอ
ครับ
ไม่ได้ขุดต่อเพราะว่า อย่างเราไปทำที่เขื่อนสิรินธรน่ะพอไปเจอชั้นหินเราจะไป เจาะให้มันถึงตามหลักการที่เรามองพอไปคุยเรื่องของชั้นหินปุ๊บมันเป็นเรื่องข
ครับผม โอเค
องสินแร่ละ หินขุดไม่ได้ คือไม่ยอมตอนแรกเราคิดว่าจะระเบิดหินเลยไม่ได้ คือบอกไปทำถ้าทำก็ผิดกฎหมายก็เลยบอกถ้างั้นก็คือขุดเจอชั้นหินก็พอคือชั้นหินจะมีรอยแตกตามธรรมชาติที่น้ำก็ไปได้อยู่ละ ครับ ก็ คือหลักการนี่นะ การเติมน้ำใต้ดินของเราเนี่ยหลายคนข้อกังวลที่เราคุยกันก็คือว่าน้ำเมื่อมาแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะ เป็นการเติมน้ำลงไปเร็วเกินไปสิ่งที่มองก็คือเรื่องของสารพิษ และสิ่งปนเปื้อน ในหลักการที่เราทำเนี่ย ถ้ามองเรื่องของน้ำใต้ดินจริงๆเนี่ย มันเป็นการขุดเพื่อ เปิดลมออกจากใต้ดิน หลักการที่ท่านให้ไว้ก็คือตัวนั้นขุดเพื่อเปิดลมออก
อืม
เพราะว่าจริงๆคือหนึ่งบ่อถ้าเราไม่ขุดฝั่งโน้นอ่ะมันจะลงก็ไม่ได้ เพราะมีอากาศดันอยู่
อืม
น้ำหนักมันน้ำที่อยู่บนผิวดินเนี่ย พอน้ำท่วมสูงขึ้นมาไอ้ที่มันสูงขึ้นมาเนี่ยมันจะมีแรงกดมันก็ไม่ลงเพราะมีลมอยู่ข้างล่างเพราะนั้นหลักการที่เราแนะนำก็คือว่าเปิดสองบ่อ เมื่อมีแรงกดฝั่งหนึ่งกดลงปุ๊บนะครับลมก็จะไปอีกด้านหนึ่งลมก็จะมาออกบ่อนี้ เพราะนั้นเมื่อลมออกได้อากาศออกไปได้น้ำก็จะเคลื่อนที่เข้ามาแทนน้ำโซนนี้ก็จะเต็ม นะครับพอน้ำตรงนี้เต็มปุ๊บบ่อบาดาลทุกบ่อมันก็จะขึ้นมาที่ระดับนี้หมดเลยอย่างของเราเนี่ย บาดาลที่เราทำอยู่ตอนนี้ของเราก็จะอยู่ประมาณสัก4 เมตร
อืม
บาดาลเราก็อยู่ที่4 เมตร
ครับ
ซึ่งมันก็จะเท่ากับระดับน้ำในสระนี้นะครับระดับเท่ากับสระนี้ ทีเนี้ยบ่อนี้มาหาบ่อนี้เราวางหลักการเท่าไหร่3 กิโล 1.5 ถึง 3 กิโล
อ่า
เพราะนั้นน้ำเคลื่อนที่จากบ่อที่ 1 มาหาบ่อที่2เนี่ย บาดาลทุกตัวก็จะระดับน้ำสูงขึ้น บางบ่อเนี่ยสูงขึ้นกว่าเพราะว่าหน้าดันมันแคบ
อืม
หน้าแคบแล้วมีแรงกด อ่างใหญ่กดแรงเยอะบาดาลหลายจุดที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยน้ำมันไหลขึ้นที่บ่อบาดาล น้ำก็จะขึ้นเพราะแรงกดข้างบนมันมาก
อืม
แล้วมันก็จะ น้ำตัวนี้ก็จะไหลขึ้นได้เพราะนั้น สิ่งที่เราวางก็คือว่าในภาคของราชการเนี่ย หน่วยงานที่จะทำคือตัวเนี้ยเราจะใช้บ่อประมาณ1ไร่1 ไร่เนี่ย
หนึ่งไร่ใช่ไหมฮะ
1ไร่ จากบ่อหนึ่งมาหาบ่อหนึ่งเนี่ยห่างกัน3กิโลเพราะนั้น
3 กิโล
ที่นาใครก็ได้จากนี่มาหาตรงเนี้ย3กิโลเนี่ยเจาะตรงไหนขุดตรงไหนก็ได้คือเหมือนเปิดน้ำขึ้นมาใช้ได้
สบายเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอันนี้คือที่เราดำเนินการอยู่นะครับ ยกตัวอย่างตัวนี้ พื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่ของมหาวิทยาลัย ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ครับการเคลื่อนที่ของน้ำใต้ดินเนี่ยจากเหนือลงใต้หรือ ตะวันตกไปตะวันออกพื้นที่รับน้ำที่มีมากที่สุดก็คือตะวันออกเฉียงใต้ พื้นที่เราอยู่ตรงนี้สระที่เราขุดอยู่ตรงนี้
ครับ
น้ำที่มันมาเนี่ยถามว่ามันจะมาจากทางไหนโลกหมุนรอบตัวเองด้วยความเร็วที่ 1,600 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแรงหมุนเนี่ยมันก็เหมือน ปั๊มน้ำ เหมือนเครื่องซักผ้า นะครับถ้ามันไหลอยู่ข้างบนมันก็จะไปตามแรงโน้มถ่วงแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่น้ำอากาศลงไปใต้ดินปุ๊บด้วยแรงเหวี่ยงมันก็จะเคลื่อนที่จากเหนือลงใต้หรือตะวันตกไปตะวันออกเพราะนั้นจุดที่เยอะที่สุดก็คือน้ำเมื่อเราขุดลงไปตรงนี้แล้วปุ๊บเนี่ยโลกหมุนที่ความเร็ว
ครับ
1,600 เนี่ย
อืม
มันก็เหมือนเครื่องซักผ้า ที่หมุนเร็ว หมุนเร็วปุ๊บมันก็จะเหวี่ยงพอเหวี่ยงปุ๊บก็จะไปตามชั้นดิน ที่อยู่ด้านล่างรอยแตกรอยแยกที่มันเป็นชั้นหินหุ้มน้ำจะมี ความพรุนอยู่ น้ำก็ไปได้แต่ว่าการที่น้ำจะไปได้เนี่ยหมายความว่าเมื่อเราเปิดบ่อเหนือน้ำเติมเหนือบ่อใต้เราก็ต้องมาเปิดด้วย เปิดบ่อเหนือเปิดบ่อใต้เพราะนั้นน้ำจากเหนือก็จะลงมาที่บ่อใต้
อืม
นะครับในระหว่างทางเนี่ยใครอยู่ตรงไหนก็เปิดใช้น้ำได้เลย
ได้ได้เลย
มันเหมือนเราเปิดกระป๋องลมใช่ไหมเปิดป๋องเดียวมันก็ให้ออกอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับ สองรู คือรูหนึ่งก็คืออากาศ
คือสามารถเจาะได้ถึงแม้ว่าเรามีสองบ่อแล้วเรายังไม่มีบ่อบาดาลระหว่างสายทาง
ก็ไม่เป็นไรครับ
ก็เจาะได้เลยเจาะก็เจอเลยใช่ไหม
ก็ได้
อืม
คือที่เราวางเนี่ยคือหมู่บ้านเนี้ยบ้านด้านล่างเนี่ย บ้านนี้มีปัญหาที่เดี๋ยวจะให้ดูว่าไอ้ที่เราทำมันเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือโมเดลที่เราทำถามว่าเราเปิดตรงนี้ปุ๊บน้ำเรามาจากไหน ถ้าวันไหนที่ไม่มีฝนตกในฤดูกาลปกติเรามีลำน้ำเสียวอยู่ตรงนี้
ครับ ครับ
อันนี้เขาเรียกลำน้ำเสียว
อืม
ลำน้ำตามธรรมชาติก็จะมีรอยคดรอยโค้ง รอยลึก แต่ว่ามันออกไม่ได้ แต่พอเรามาเปิดเนินบนเนี้ยน้ำจากข้างล่างก็จะวิ่งขึ้นมาข้างบนเนินนี้ก็จะเต็มไปด้วยน้ำนี่คือหลักการที่เราทำนะครับของท่านมีลำน้ำยางผ่ากลางเมืองใช่ไหมน้ำยางหรือน้ำยง
น้ำ
น้ำยง
วังน้ำวัง
เรื่องบอลบอลหวัง